ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันดรพรพันธ์โปรเทียนนะคะ เหตุจูงใจนะคะว่าทำไมถึงมาที่นี่ เพราะว่าวิหาร สุขาวดีเนี่ยเป็นแหล่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถขจัดกิเลสต่างๆได้ แล้วก็มีการสวดมนต์เป็นประจำ ทุกทุกวันพระสิบห้าค่ำ และทุกเทศกาลเนี่ยดิฉันก็มามาช่วยด้วยทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์และกำลังปัญญานะคะสติปัญญาเท่าที่เรามี เพราะว่า เป็นการที่ จะช่วยสนับสนุนให้คนเนี่ย มีความคิดที่ดีและร่วมกันทำในสิ่งที่ดีในในในทุกสิ่งที่ เราปรารถนานะคะก็จะสำเร็จ ก็จะขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ คิดว่าที่นี่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพมากนักเป็นอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ดอนเปงเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดอำเภอเมืองกับอำเภอลาดยาวนะคะ ค่ะ หาหาไม่ยากนะคะ แล้วก็ที่นี่มีทั้งหมดห้าชั้น แต่แต่ละชั้นเนี่ยสร้างเพื่อผู้มีบุญทั้งหลายนะคะเพื่อมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ชั้นที่ห้าปัจจุบันเนี่ยในวันนี้ได้หล่อพระยูไลถึงสามพระองค์ด้วยกันนะคะซึ่งซึ่งพระ ยูไลเนี่ยประดิษฐานไว้อยู่บนชั้นห้า สร้างให้ ผู้ที่มีบุญได้มาสักการะและก็ปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะแล้วก็เรามีบริการทั้งหมดเลยทั้งลิฟต์แล้วก็อาหารนะคะ รวมทั้งทุกคนที่มาเนี่ย ค่อนข้างจะสะอาดบริสุทธิ์นะคะแล้วก็เป็นคนดีทั้งหมดนะคะแล้วก็ทุกคนก็สวดมนต์เป็นด้วยค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่าน ได้ได้เข้ามาเยี่ยมเยียน วิหารแห่งนี้ด้วยกันนะคะค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะเชิญชวนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมไม่เป็น